เตรียมตัวเคารพธงชาติ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
สวดมนต์พร้อมๆ กันนะคะ Arahaṃ
sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
กล่าวคำปฏิญญาเขตสุจริตพร้อมๆ กันนะคะ คณะผู้บริหารการศึกษา
คณะผู้บริหารการศึกษา
ครู
ครู
และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน
และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน
ขอให้คำมั่นสัญญา
ขอให้คำมั่นสัญญา
ต่อพันธกรณี
ต่อพันธกรณี
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ด้วยการขับเคลื่อน
ด้วยการขับเคลื่อน
โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม
โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาล
ในเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้
ในเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
เราจะร่วมป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
เราจะร่วมกันต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
สอง
สอง
เราจะปลูกฝังค่านิยม
เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
สถานศึกษา
สถานศึกษา
สังคม
สังคม
และชุมชน
และชุมชน
สาม
สาม
เราจะสร้างเครือข่าย
เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างสถานศึกษา
ระหว่างสถานศึกษา
องค์กร
องค์กร
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และยั่งยืน
และยั่งยืน
ทั้งนี้
ทั้งนี้
เพื่อธำรงชาติไทย
เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจิรัติกาล
ตลอดจิรัติกาล
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1
สำนักงานเขต
อ้าว ทำมือ ต่อต้านการทุจริต
เสร็จแล้วก็
แล้วก็
นี่นะ
มือลง
ถ่ายรูปหมู่
ถ่ายรูปหมู่